ยำหลายโพดเจ้าสิเมาหลาย
ยายจะเป็นยังยาย นี่ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ย่ำย่ำย่ำไปเลย เออ นั่นแหละ พูดเตรียมก็เตรียม พูดตามก็ทาตามเด้อ เบิ่งแล้วกันเอาฝีมือดิครับ กำลังแข่งขันกันครับ ระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองครับผม ผู้ใดจะเดาก่อนกันครับวันนี้
เบอร์สองแล้วก่อน
อืม นี่ครับมือ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอ่อนแห้งแล้ว
นี่ครับ มือต่ำ อืม ไม่เงาไม่เงาครับ
ใช่
เอาเบิ่งเพิ่นต่ำเพิ่นเพิ่นย่ำไปครับ เอาถ่ายคลิปนี่นะ พ่อใหญ่ปล่อยไฟก็ลงสิดิ
บ่
อืม
เราเลยดังบ่
บ่เราดังอยู่แล้ว
เนี่ย
เอาย่ำไปย่ำไป
พยาบาลฟินแลนด์เลย
เราบ่สู้เขาเจ้าดอกเราก็เฮ็ดของเราไปนี่ล่ะ ตาชาวบ้าน
ทิมกันอีหลีเด้น่ะ
อืม โอ้ยจักคือกัน
กับแพ้วพราวแสงทองอะทิมกันอีหลีเด้
เราบ่ยุ่งไปบ่ไปยุ่งกับเขาดอกเรายุ่งกับตำบักหุ่งของเรานี่ล่ะ เอา ย่ำไปเด้อข้อยกำลังถ่ายคลิปไป เอาจักห้านาทีพอมื้อนี้ อย่าอย่าใส่มือนะ
ใส่โคกเลยเหรอ
ก็แต่ตำตำตำบักหุ่งอยู่บ่หรือแต่ยำมาซื่อ
ยำซื่อๆ ตำบ่เป็นดอกบักหุ่งยำเป็น
ว้ายบ่เชื่อดอก
<laughs> อีหลี
ตำกินเจ้าของได้อยู่ว่าซั่นว่า
เออแต่ว่าตำให้หมู่กินบ่เป็น
บ่รู้รสชาติเพิ่น
ไม่รู้อร่อย
รสชาติ ชอบไม่เหมือนกัน
บักหุ่งบักหุ่งปลูกกับบักหุ่ง อั่น ซื้อนี่ อันใดแซ่บกว่ากัน
ก็บ่ฮู้ปลูกบ่ฮู้ซื้ออั่นเขาพู้นแหล้วเนาะเพราะว่าเขา
เป็น น้ำถึงบ่เรื่องใด
ไม่ใช่เขามีวิธีปลูกของเขาไง
เอ้าของเราก็มีวิธีปลูกคือกันเดะนี่
ปลูกเลยแต่ไม่เราไม่ได้เพียรเหมือนเขา
อ๋อไม่ได้เพียร
เออไม่ได้เพียร เขามีสูตรของเขาเราก็มีสูตรแต่ไม่มอง
คือมันบ่ สิ้นตอนมันมันบ่แข็งแม่นบ่
ไม่ใช่ความกรอบมันไม่ไม่ถึง
ต้องกรอบแม่นบ่
ใช่ต้องกรอบ
เหนียวเหนียวบ่ได้แม่นบ่
ไม่ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
ถึงจะเป็นมะละกอที่ว่า ปลูกแล้ว ปลูกแล้วได้รสชาติ
อืม
ได้รสชาติได้ราคา
โอ้กับปุ๋ยน้ำถึงนั่นละ
อืม
ปุ๋ยน้ำถึงมันจั่งบ่เหนียวบ่หยังเนาะกรอบ
ใช่ นี่ถ้าปลูก
เป็นตากินแม่นบ่ล่ะ
ถ้าปลูกบ่เป็นมันก็จะเป็นอิหยัง ใบหยิกใบงอใบกูดใบหยังหั้นนะ
ปุ๋ยบ่ถึงน้ำบ่ถึง
ใช่ ไม่ได้เงินเขาด้วย เสียเวลาเวลา
อันนี้พันธุ์หยังนี่ครับ เป็นตามาปลูกบ่
มันแขกดำ
อันนี้ต้นต้นสูงบ่ต้นนี้อันนี้ แขกดำสูงบ่
ประมาณบ้ากว่าๆนี่ก็เป็นหน่วยแล้วโอ
แขกดำเนาะ
อืม มีดมันโลละพัน มันเบาๆเนาะเม็ดมัน
แม่เฒ่าถ้าถ้าตำอย่างเดียวแม่นบ่นี่
ขีดบ่ ขีดละสี่ร้อยบ่ บักอันอิหยังเกาะ
เอายำยำยำ
เฮิบๆน่ะอิหยังเกาะ บักอิหยังเกาะแซ่บ
เอิด
เอิด
ไปเอิ้นเขาซื้อเขาไปทั่วเถอะ
เอิร์ธสดชื่นบ่
เอิดซื่อๆเอิดซื่อๆไปได้อั่น คนดังนั่นเห็นบ่อันอันยาย
ดังแล้วเขาเขาเจ้าดังแล้ว
ยาย ยายยายาคนลุ่มน่ะ
อืม
เห็นบ่เดี๋ยวนี้มีกิจการเป็นของเจ้าของใหญ่โตเลย ยายาคนลุมน่ะเห็นบ่
ปีละสองเทื่อพอนอนบ่ตำจั่งซี้
จ้า
ช่วงช่วงปิดเทอม
ช่วงคุมสอบค่ะ
อืมช่วงคุมสอบช่วงสิปิดเทอมจั่งได้มาซุซุมกัน
จ้า สัมพันธไมตรี
มีแต่คณะเราล่ะได้กินจั่งซี้
แม่นแม่น
แม่นบ่
คณะอื่นเขาเขาไม่จัดเขาเขาไม่จัดทำ
บ่หมายความว่าเขาเจ้าแบบง่ายง่ายแล้วแล้วไปเลยจั่งซี้นะหากินเองเลยจั่งซี้นะ
อืม เขาไม่จัดทำของเขา
ของเราเป็นวัฒนธรรมที่เฮ็ดมาโดนแล้ว
ใช่
ไม่ต่ำกว่าสามสิบปี
อืม
เพราะก่อนผมเข้ามาเขาก็เฮ็ดจั่งซี้อยู่แล้วนะ
สืบสานวัฒนธรรมของเขา
อืม
สืบทอด สานสัมพันธ์ของเขา บ่ให้แตกแยกเขาเลย เสร็จแล้วไปไผไปมัน <laughs> บ่มีความผูกพัน
ว่าได้ออกมาบ่
อุ้ยมีแต่อาจารย์คุมสอบก็มีแต่หมอในตอนมา
บ่หมายถึง
ไม่ไม่ได้มาแม่บ้านน่ะไม่ได้มา
มื้ออื่นมื้ออื่นประชุมอาจารย์แต่บ่ได้มาดอก มันบ่จำเป็นอะนะ
เสร็จนี้แล้วแล้วเดี๋ยวเสร็จจากห้องประชุมได้เลยเนี่ยแจง
เขา อั่น เอาเก้าอี้มาใส่กันโต๊ะละสามแม่นบ่ได้ยินว่า
จ้ะจ้ะได้ยินวางแบบ
เพราะเขาเด็กน้อยสอบ
ใช่
ทีนี้อาจารย์เราสินั่งสามก็แน่นโพด
ใช่
มันแน่นอยู่บ่ก็ว่าเขาวางเขาเป่านั่นแหมที่จริงบ่บ่ย้ายก็ได้อยู่เนาะแม่นบ่
เนี่ย
เอ้าก็แล้วแต่
ก็สองมันก็สะดวก
อืมเขาง่าย
ก็สามมันก็มันจะแน่นเกินไป ผู้น้อยผู้ใหญ่เด้
อืม อันนี้รอบยำครับ เขาเรียกว่าฝานบักหุ่งเนาะฝาน เริ่มสิปวดแขนแล้วครับ
<laughs> ปวดมานานแล้วล่ะ อดเอา อดทนเอา
เอาพักส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยว จักหน่อยค่อยไปถ่ายตอนตำครับผม